สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านระหว่างบรรทัดนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่เขียนโดยคุณสันติสุขมโนศรี คอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับแนวหน้ามั่นคงตรงไปตรงมาเป็นฉบับวันจันทร์ที่แปดเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้คุณสันติสุขให้ชื่อว่าชาญใจดี มีกรรมลาออกหรือฝืนอยู่สู้เพื่อใครแล้วตามด้วยเครื่องหมายคำถาม เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นคุณสันติสุขบอกว่าอย่างนี้ครับ ลุงชาญใจดีหรือว่านายชาญพวงเพชรซึ่งเป็นว่าที่นายกอบจ.ปทุมธานีเนี่ยนะครับ ลุงชาญเนี่ยเป็นผู้สมัคร ในนามของพรรคเพื่อไทย ซึ่งก็เป็นที่รับรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเพื่อไทยเนี่ยได้รับกำลังหนุนทั้งจากทักษิณชินวัตร แล้วก็จากแพทองธารชินวัตรในฐานะหัวหน้าพรรค ช่วยกันลงพื้นที่ช่วยกันหาเสียงขนาดโอ๊คพานทองแท้เนี่ยยังต้องขึ้นรถแห่ช่วยเดินลงถนน ช่วยหาเสียงด้วยเลยนะครับ แถมยังได้แรงของบ้านใหญ่แปดบ้านในปทุมธานีช่วยหนุนส่งอีกต่างหาก ทำให้คะแนนเสียงที่ได้รับจากการเลือกตั้งคราวนี้เนี่ยมีมากกว่าแชมป์เก่าอย่างคำนวณวิทย์ทูปกระจ่าง แต่เฉือนกันไปไม่ถึง สองพัน คะแนนนะครับ ทีนี้ปัญหาขณะนี้เนี่ยคือถ้าหากว่ากกต.รับรองผลการเลือกตั้งแล้วเนี่ย ปัญหาคือว่าลุงชาญใจดีคนนี้ ในฐานะนายกอบจ.ปทุมธานีเนี่ยจะต้อง ปฏิบัติหน้าที่หรือต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือจะลาออกเพื่อเปิดทางให้มีการเลือกตั้งใหม่กันแน่ ประการแรกเนี่ยนะครับ ลงเลือกตั้งทั้งทั้งที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยโดนปปช.ชี้มูลศาลปราบโกงประทับรับฟ้องไปแล้วนะครับ ประเด็นที่น่าสนใจครับเพราะถ้าเกิดมาดูตามไทม์ไลน์ เป็นข้อมูลความจริงเนี่ย ไล่เรียงกันได้อย่างนี้ เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อบจ.ปทุมธานีจัดซื้อถุงยังชีพช่วงน้ำท่วมใหญ่ยุคยิ่งลักษณ์เอาไม่อยู่นั่นแหละครับ ต่อมาเดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปปช.ก็ชี้มูลว่ามีความผิดทางอาญามาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง และ หนึ่งห้าเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายกชาญซึ่งเป็นอดีตนายกไปแล้วนะครับตอนนั้นชาญกับพวกเนี่ยไปรายงานตัวเพื่อส่งฟ้องยังศาลปราบโกงแล้วก็ได้รับการประกันตัวด้วยการยื่นหลักทรัพย์เป็นโฉนดที่ดินสู้คดีต่อเพราะยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์คดีอาญาศาลยังไม่มีคำพิพากษา แต่จะนัดไต่สวนคดีในเดือนกรกฎาคมนี้แหละครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยก็ส่งนายชาญเนี่ยลงสมัครรับเลือกตั้งชิงตำแหน่งนายกอบจ.ปทุมธานี ต่อมาครับวันที่ สิบสาม เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้แหละครับ นายชาญก็ไปสมัครรับเลือกตั้งนายกอบจ.โดยมีเลขาธิการพรรคเพื่อไทยเนี่ยไปให้กำลังใจด้วยนะครับ วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันเลือกตั้งลุงชาญใจดีคนนี้แหละครับได้คะแนนมาเป็นอันดับที่หนึ่งจ่อว่าจะได้เป็นนายกอบจ.ชัดเจนครับว่านายชาญกับพรรคเพื่อไทยรวมไปถึงทักษิณชินวัตรรู้ รู้ว่านายชาญเนี่ยถูกปปช.ชี้มูลความผิดนะครับศาลปราบโกงประทับรับฟ้องเอาไปแล้วแต่ก็ยังส่งลงสมัครรับเลือกตั้งอีกแถมในตำแหน่งเดิมอีกต่างหาก นี่เป็นประการแรก ประการต่อมาเนี่ยนะครับประเด็นแนวทางการหยุดปฏิบัติหน้าที่ของผู้บริหารท้องถิ่น เรื่องนี้เนี่ยนะครับหลักการคือผู้บริหารอปท.จะต้องอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงมหาดไทยตามกฎหมายนะครับ และก็อยู่ภายใต้การตรวจสอบตามกฎหมายป้องกันและปราบปรามการทุจริต ก่อนหน้านี้เนี่ยกระทรวงมหาดไทยก็เคยสอบถามคณะกรรมการกฤษฎีกา เรื่องการหยุดปฏิบัติหน้าที่ของผู้บริหารท้องถิ่นตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถามไปแล้วครับ คำตอบ คณะกรรมการกฤษฎีกาตอบข้อหารือเอาไว้อย่างชัดเจนสาระสำคัญเนี่ยนะครับ กฤษฎีกาบอกว่าอย่างนี้ครับ เมื่อศาลคดีอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบหรือที่เรียกกันภาษาชาวบ้านว่าเป็นศาลปราบโกงนะครับ เมื่อศาลได้ประทับรับฟ้องในคดีอาญาที่ปปช.มีมติชี้มูลความผิดของผู้บริหารท้องถิ่นแล้ว ผู้บริหารท้องถิ่นจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา เก้าสิบสาม ซึ่งเป็นการหยุดปฏิบัติหน้าที่โดยผลของกฎหมายนะครับ ไม่ว่าผู้ถูกกล่าวหาจะพ้นจากตำแหน่งและกลับมาดำรงตำแหน่งเดิมใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยผู้กำกับดูแลไม่ต้องมีคำสั่งครับแต่ผู้กำกับดูแลมีหน้าที่จะต้องดูแลให้มีการหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด คณะกรรมการกฤษฎีกาคณะที่หนึ่งได้พิจารณาแล้วเห็นว่าการที่มาตรา เก้าสิบสาม ประกอบมาตรา แปดสิบเอ็ด กำหนดให้ผู้ดำรงตำแหน่งต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เจตนารมณ์ประการหนึ่งก็เพราะว่าในกรณีที่ศาลพิพากษาว่าผู้นั้นกระทำความผิดจะมีผลทำให้บุคคลนั้นหมดสิทธิ์ที่จะสมัครรับเลือกตั้งหรือเข้าดำรงตำแหน่งนั้นอีกต่อไป การให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นการยุติความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ในภายหลัง ไม่ว่าผู้ถูกกล่าวหาจะพ้นจากตำแหน่งและกลับมาดำรงตำแหน่งเดิมใหม่อีกวาระหนึ่ง จึงมิได้ทำให้การต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามผลของกฎหมายเปลี่ยนแปลงไป นอกจากเหตุผลดังกล่าวแล้วยังเป็นการป้องกันไม่ให้มีการใช้อำนาจหรือการสั่งการใดๆที่อาจจะมีปัญหาความชอบด้วยกฎหมายก็ได้ นี่เป็นประการที่สองนะครับ ประการต่อมาครับประการที่สาม ประเด็นคือทุกจังหวัดเนี่ยจะต้องถือปฏิบัตินะครับ จังหวัดปทุมธานีก็ไม่ได้เป็นรัฐอิสระด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องถือปฏิบัติเช่นเดียวกัน เมื่อวันที่สิบเดือนเมษายนปีนี้ อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น โดยมีนายเอกวิทย์มีเพียรซึ่งเป็นรองอธิบดีเนี่ยปฏิบัติราชการแทน ได้มีการทำหนังสือแจ้งไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด เรื่องการดำเนินการตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แจ้งแนวทางปฏิบัติชัดเจนกรณีปปช.ชี้มูลความผิดผู้บริหารท้องถิ่น โดยผู้ถูกกล่าวหาได้พ้นจากตำแหน่งเดิมไปแล้วและอยู่ระหว่างการดำรงตำแหน่งเดิมในวาระใหม่ ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่โดยผลของมาตรา เก้าสิบสาม ประกอบมาตรา แปดสิบเอ็ด แห่งพรป.ปปช. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตามแนวทางของกฤษฎีกา และเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนปีนี้เหมือนกันครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีโดยนายพงศกรกาญจนจิตราซึ่งเป็นรองผู้ว่าปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ได้ทำหนังสือแจ้งไปถึงนายอำเภอทุกอำเภอ แจ้งนายกอบจ.ปทุมธานีและแจ้งผู้บริหารของอปท.ในจังหวัดปทุมธานีทุกแห่ง ถึงเรื่องแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการหยุดปฏิบัติหน้าที่ของผู้บริหารท้องถิ่นดังกล่าวแล้วเช่นเดียวกัน ขั้นตอนแนวทางปฏิบัติเนี่ยระบุเอาไว้ชัดเจนนะครับสรุปก็คือขั้นแรกเมื่อนายกอบจ.รู้ ว่าตนเนี่ยถูกปปช.ชี้มูลและคดีถูกศาลปราบโกงประทับรับฟ้องไว้แล้วจะต้องไปรายงานตัวต่อในอำเภอหรือผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันที แล้วขั้นต่อมาเนี่ยนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดหรือว่าในอำเภอก็ต้องกำชับให้หยุดปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดด้วยนะครับถ้าหากว่าฝ่าฝืนอาจจะเข้าข่ายว่าเป็นการประพฤติตนฝ่าฝืนต่อความสงบเรียบร้อย ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนายอำเภอหรือผู้ว่าราชการจังหวัดอาจจะต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนขึ้นมาแล้วก็รายงานผลต่อผู้ว่าราชการ หรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเพื่อสั่งให้พ้นจากตำแหน่งก็ได้ ทั้งหมดเนี่ยนะครับคุณสันติสุขบอกว่าเป็นแนวทางปฏิบัติบังคับอยู่แล้วนะครับทั่วประเทศตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานีหนนี้นะครับ ประการที่สี่ครับ ล่าสุดเนี่ยนะครับ ทั้งเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเนี่ยต่างก็ยืนยันว่าจะต้องถือปฏิบัติตามแนวทางของกฤษฎีกาอย่างตรงไปตรงมา ประการที่ห้าครับ ประเด็นเรื่องของทางเลือกของลุงชาญใจดีจะเป็นอย่างไร ลุงชาญใจดีเนี่ยไม่เคยถูกถอนออกจากตำแหน่งนายกอบจนะครับ ไม่เคยต้องคำพิพากษาจำคุกดังนั้นจึงมีสิทธิ์ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งนายกอบจได้ตามคุณสมบัติ เพียงแต่ว่าลุงชาญกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่เคยบอกกล่าวกับประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเลย ว่าลุงชาญเนี่ยถูกปปชชี้มูลศาลปราบโกงประทับรับฟ้องเอาไปแล้วถ้าหากว่าได้เป็นนายกอบจจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามแนวทางที่กระทรวงมหาดไทยเนี่ยกำหนดเอาไว้ซึ่งก็เป็นไปตามข้อวินิจฉัยของคณะกรรมการกฤษฎีกา แต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยกลับมองว่าแนวทางของกฤษฎีกาเนี่ยเป็นเพียงแค่ความเห็นเท่านั้น และจะหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ต่อเมื่อศาลปราบโกงมีคำสั่งให้หยุดเท่านั้น เอาเป็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่กกต.รับรองผลการเลือกตั้งลุงชาญใจดีก็จะกลายเป็นนายกอบจชาญ อยู่ภายใต้บังคับตามกฎหมายของผู้บริหารท้องถิ่น กฎหมายปปช.แล้วก็ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงมหาดไทยตามกฎหมายนะครับ ทางเลือกของนายกอบจชาญจะมีดังต่อไปนี้ครับทางเลือกที่หนึ่งคือหยุดปฏิบัติหน้าที่ทำตามแนวทางข้างต้นทันทีด้วยการรายงานให้นายอำเภอหรือผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเนี่ยได้รับทราบ ปลัดอบจ.ก็จะรักษาราชการแทนจนกว่าศาลปราบโกงจะมีคำพิพากษาออกมา ทางเลือกที่สองคือไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่อ้างว่าศาลไม่ได้สั่งหยุด ถ้าหากว่านายกอบจชาญเดินตามแนวนี้นะครับ ก็จะสามารถแต่งตั้งรองนายกรัฐมนตรีอบจเพื่อแบ่งงานหรืออนุมัติโครงการใดๆก็ได้แต่ จะสุ่มเสี่ยงว่าเป็นการใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบหรือไม่แหละครับ โดยเจตนาฝ่าฝืนกฎหมายหรือเปล่าเรื่องแบบนี้ย่อมถูกกระทรวงมหาดไทยเนี่ยดำเนินการตามแนวทางข้างต้นและอาจจะถูกดำเนินคดีอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดหรือหนึ่งห้าเจ็ดซ้ำอีกด้วยนะครับ แล้วล่าสุดเนี่ยปปช.ก็ยืนยันแล้วว่าการหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยไม่ต้องมีใครไปร้องหน่วยงานไหนอีกแล้วการหยุดจะเป็นไปโดยผลของกฎหมายเท่านั้น ทางเลือกต่อมาทางเลือกที่สามคือการลาออกครับ นายกอบจชาญอาจจะตัดสินใจทางการเมืองคืนอำนาจให้กับประชาชนแล้วเลือกตั้งใหม่ เพื่อไม่ให้ประชาชนชาวจังหวัดปทุมธานีเนี่ยต้องเสียเวลาและก็เสียโอกาสรอจนกว่าคดีจะมีคำพิพากษานะครับแน่นอนละครับการเลือกตั้งใหม่พรรคเพื่อไทยก็ยังต้องส่งผู้สมัครที่มีคุณสมบัติเหมาะสมลงแข่งขันได้อยู่ดี แต่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ นายกอบจชาญจะเลือกทางไหนเท่านั้นแหละครับจะทำเพื่อใคร หรือว่าชาญจะสู้เพื่อใครหรือว่าชาญจะเสี่ยงเพื่ออะไรทั้งหมดอยู่ที่ชาญคนเดียวเท่านั้นแหละครับ